ผมจะจอดที่ไหนก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของผม
ขอโทษนะคะ รถ Honda Civic สีดำที่จอดขวางอยู่หน้าร้านเนี่ยใช่ของคุณลูกค้าหรือเปล่าคะ
ใช่ทำไมอ่ะ มันมีปัญหาอะไรอ่ะ
รบกวนคุณลูกค้าไปขยับรถได้ไหมคะ
ผมสั่งอาหารไปแล้วกำลังรออาหารอยู่เนี่ย ผมหิว ผมไม่ย้ายอะไรทั้งนั้นแหละ
รบกวนคุณลูกค้าไปย้ายหน่อยเถอะนะคะ
ทำไม ผมก็เป็นลูกค้าคนหนึ่งนะ ผมจะจอดที่ไหนก็ได้ มันเป็นสิทธิ์ของผม ไหนไหนเจ้าของร้านอยู่ไหน ผมจะเอาเรื่องให้ไล่คุณออก
ใจเย็นๆก่อนค่ะ พี่ช่วยไปย้ายรถหน่อยเถอะนะคะ คือพี่อะจอดรถน่าจะไม่ได้ดึงเบรกมือค่ะ รถไหลไปชนคันอื่น7 คันรวดแล้วนะคะ
อ้าวเหรอ สวยแล้ว รถประกันก็ไม่มีทางไงดีฟ้าเฮ้ย
ขอคนละหนึ่งคอมเมนต์ให้พี่เสือหน่อยค่ะ จะส่งสารหรือว่าสอนอนอดีคะทุกคน
นี่รถคุณใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีอะไรหรือเปล่าคะ
ขอตังค์100ดิแถวนี้ผมคุม
อ้าวเหรอคะพี่50 บาทได้ไหมคะ
ให้แค่50เองเหรอ เอามาอีก50เร็วๆเข้า
หนูมีแบงค์ย่อยแค่50จริงๆค่ะพี่
ไหนไหนดูดิ ในกระเป๋าก็มีแบงค์พันอยู่นี่ ถ้างั้นเอามา1,000ก็ได้
โอ้โห1,000เลยเหรอคะพี่ อันเนี้ยหนูต้องเอาไว้จ่ายค่าใช้จ่ายอย่างอื่นค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยมันเป็นถนนสาธารณะนะคะพี่
ถนนสาธารณะแล้วไง แถวเนี้ยพี่ใหญ่ พี่คุมทั้งหมดเนี่ยแหละ คันอื่นๆเนี่ยเขาก็จ่ายกันทั้งนั้นเขาไม่อยากเดือดร้อนน่ะจ่ายมาสิดี
โหพี่ขู่กันอย่างนี้เลยเหรอคะ
ๆ ไหนทะเบียนรถอะไร ผมจำทะเบียนได้แล้วนะ มาจอดแถวนี้บ่อยๆใช่ไหมล่ะ ถ้าไม่จ่ายเงินผมเนี่ยรถเป็นรอยถลอกอะผมไม่รู้ด้วยนะ
ขู่กันแบบนี้เนี่ยมันผิดกฎหมายนะครับพี่
ผิดยังไงผิดยังไง
ผู้ใดบังคับใจผู้อื่น ให้ยอมให้ผู้อื่นได้ประโยชน์ หรือขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตเสรีภาพร่างกายหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็น ผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
50นี่น้อยไปใช่ไหมคะถ้างั้นฉันขอคืนนะคะ
ปะโถเว้ย50ก็ไม่ได้
แล้วทุกคนล่ะคะ เคยเจอคนไถเงินแบบนี้ไหมคะ แล้วทุกคนจะให้ไหมคะ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ
ป้าสีกับลุงเสือเมื่อไหร่จะจ่ายหนี้สักทีคะ
พวกเราเป็นหนี้รวงข้าวตั้งแต่เมื่อไหร่
ป้าไม่เคยเป็นหนี้รวงข้าวนะ
ก็ป้าสีกับลุงเสือเป็นหนี้กับพ่อแม่ข้าวไงคะ
อ้าวพ่อแม่ข้าวไปสวรรค์หมดแล้วนี่ ลุงก็ไม่ต้องจ่ายหนี้แล้วดิ
สบายแล้วพวกเรา
แต่ข้าวมีสัญญาที่คุณลุงกับคุณป้าทำไว้กับคุณพ่อคุณแม่ข้าวนะคะ
เข้าใจอะไรผิดกันหรือเปล่าครับ โดยหลักแล้วเมื่อพ่อแม่ที่เป็นเจ้าหนี้ไปสวรรค์เนี่ย สิทธิในสัญญามันไม่ได้ระงับไปด้วยนะครับ สิทธิ์เหล่านั้นก็จะกลายเป็นมรดก ลูกๆก็สามารถจัดการทวงหนี้จากลูกหนี้ของพ่อแม่ได้ครับ โดยอาจมีการจัดตั้งผู้จัดการมรดกก็ได้ครับ
อย่างนี้ข้าวก็สามารถทวงหนี้จากลุงเสือแล้วก็ป้าสีได้ใช่ไหมคะ
ได้สิครับ ลูกๆก็สามารถทวงหนี้แทนพ่อแม่ได้ภายใต้ระยะเวลาที่กำหนดครับ
ทีเนี้ยลุงเสือกับป้าสีอ่ะจ่ายหนี้ข้าวได้หรือยังคะ หรือว่าต้องให้ข้าวไปจุดธูปบอกคุณพ่อคุณแม่ ให้ไปทวงหนี้กับคุณป้ากับคุณลุงคะ
ไม่ต้องอ่ะ
เดี๋ยวพวกเราทยอยจ่ายให้นะ
ให้พ่อกับแม่เขาไปอยู่ที่ชอบที่ชอบเถอะไม่ต้องไม่ต้อง
แล้วทุกคนล่ะครับ อยากให้พี่แชมป์ทำคลิปกฎหมายอีกไหม ช่วยกดใจคอมเมนต์เลขหนึ่งเป็นกำลังใจให้พี่แชมป์ด้วยนะครับ
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจ แชร์ไปได้ประโยชน์นะคะ
เข้าเข้านั่นมันประโยชน์พี่แชมป์
ผู้ชายตัวนั้นก็เป็นอะไรอ่ะ
เขาสั่งข้าวผัดกรีดได้ค่ะ เป็นเมนู signature ของทางร้านเราค่ะ
งั้นเอามาจานหนึ่งก็ได้
มาแล้วค่ะ เมนูข้าวผัดกรีดได้
มันก็ดูเป็นข้าวผัดธรรมดา
คุณลูกค้าลองชิมดูก่อนนะคะ
ก็ข้าวผัดธรรมดาไม่เห็นกรีดได้เลย
ข้าวผัดจานเนี้ยจานละ 5,000 บาทค่ะ
จานทั้ง 5,000 เลยเหรอ
ทางร้านเรามีโปรโมชั่นอยู่ด้วยค่ะ
ยังไง
เพียงแค่คุณลูกค้ากรีดหนึ่งครั้ง ลดทันที 20 บาทค่ะ
โอ้โห iPhone ซะด้วย เดินเล่นเกมอย่างเงี้ยโชคดีแล้วเรา เฮ้ย
Oh no!
เฮ้ยเด็กแสบมัวแต่เล่นเกมเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลยเนี่ยชนโทรศัพท์ลุงพังเลยรู้ไหม
เมื่อกี้ลุงเดินมาชนหนูเองอะค่ะ
ยังจะเถียงอีกเหรอเฮ้ยเห็นอยู่เมื่อกี้เล่นโทรศัพท์อยู่อะ
หนูเปล่าจริงๆนะคะ
เดี๋ยวจะแจ้งตำรวจให้จับไปขังคุกเลย
ลุงอย่าแจ้งตำรวจเลยนะคะหนูขอโทษก็ได้ค่ะ
ขอโทษแล้วอะโทรศัพท์ลุงจะหายพังไหมเนี่ย
แล้วจะให้หนูทำยังไงล่ะคะ
ถ้าแกไม่อยากติดคุกจ่ายเงินมาให้ลุง 20,000
โหหนูไม่มีเงินหรอกนะคะคุณลุงหนูยังเด็กอยู่เลยจะเอาตังค์เยอะแยะมาจากไหน
งั้นก็เอาโทรศัพท์แกมาแลกกันถือซะว่าชดเชยค่าเสียหาย
ไม่ได้นะคะโทรศัพท์นี้แม่เพิ่งซื้อให้หนูเองเป็นรางวัลที่หนูสอบได้ที่หนึ่ง
อยากติดคุกหรือไงเอามานี่
คืนโทรศัพท์ให้น้องเขาไปเถอะครับโทรศัพท์ของคุณน่ะมันพังอยู่ก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่เหรอครับคุณใช้โทรศัพท์ที่พังแล้วมารังแกเด็กแบบนี้ใช้วิธีนี้เอาเปรียบคนไม่มีทางสู้มากี่คนแล้ว
คุณพูดเรื่องอะไรไม่มีหลักฐานอย่ามาใส่ร้ายผม
เนี่ยมันบ้านของผมผมอ่ะติดกล้องวงจรปิดไว้รอบบ้าน
เฮ้ยโอ๊ย
แม่ตาครับช่วยแจ้งตำรวจนะครับ
อ๋อได้ลูก
เอาโทรศัพท์หนูคืนมาหืมคิดจะรังแกเด็กใช่ไหมนี่แน่
คราวหน้าเนี่ยเดินคนเดียวอย่ามัวแต่เล่นโทรศัพท์แบบนี้นะลูก แล้วยิ่งโทรศัพท์หนูอะราคาแพงแบบนี้มันอันตราย เก็บใส่กระเป๋าให้เรียบร้อยดีกว่า มีสติระหว่างเดินทางนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ระวังตัวด้วยนะครับน้องส่วนมิจฉาชีพแบบนี้เนี่ยจับติดคุกซะให้เข็ดเห็นด้วยไหมครับทุกคน
เห็นด้วยค่ะ
เราไปทำงานก่อนนะ
เดี๋ยวที่ทำงานมีผู้ชายไหม
ร้านเครื่องสำอางจะมีผู้ชายได้ยังไงก็มีแต่ผู้หญิง
แล้วทอมละมีไหม
ไม่มี อ้าวมิทีน เธอมาอะไร
เคยกินข้าวยัง
กินแล้วนี่มันบ่ายแล้วนะ
เดี๋ยวคุณไปกินกับใคร
ก็ไปกินกับเพื่อนไงจะตะโกนทำไม
แอบไปกินกับผู้ชายหรือเปล่า
มิทีนไปกลับบ้านกัน
ตอนนี้มันเลยมาเวลามา2 นาทีแล้วจะทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ก็เพิ่งเคลียร์งานเสร็จปะ
เคลียร์งานหรือทำอะไร
เธอเป็นอะไร
ก็เราไม่เสียเธอไง
อะไรเนี่ยฟัง
เฮ้ยพี่แชมป์มันใช่เรื่องเล่นเหรอเนี่ยแม่อุตส่าห์กวาดเนี่ยฝนตกใบไม้ร่วงเยอะแยะแทนที่จะมาช่วยกันกวาดเนี่ยกลับมาเททิ้งอย่างเงี้ยมันได้ยังไงอะฮะ
แม่ผมไม่ได้เป็นคนทำนะเมื่อกี้ผมเพิ่งเดินมาเอง
หลักฐานคามืออย่างนี้จะเถียงอีกเหรอฮะ
พี่แชมป์ไม่ได้เป็นคนทำจริงๆนะครับทุกคนทุกคนเป็นพยานให้พี่แชมป์หน่อยนะ
ทำโทษยังไงดีคะทุกคน
อ้าวพี่แชมป์ยังขี่มอเตอร์ไซค์เก่าๆอยู่อีกเหรอเนี่ยไม่ซื้อรถเก๋งแพงๆแบบลูกป้าบ้างล่ะ
ผมชอบแบบนี้ครับป้าศรี
ไม่มีเงินซื้อรถใหญ่ละสิ ยอมรับมาซะตรงๆเถอะ
ป้าศรีครับผมจะบอกความจริงให้เอาไหมครับ
ความจริงอะไร
เมื่อวานเนี่ยลูกชายของป้าโทรมายืมตังค์ผมบอกว่าจะไปจ่ายค่างวดรถไม่ได้ผ่อนมา3 เดือนแล้วไฟแนนซ์เขาจะยึดแล้วครับแล้วมันก็บอกอีกว่าอย่าบอกป้าศรีนะครับ
ฮะจริงเหรอ
ผมก็ยังคิดอยู่เลยว่าจะให้มันยืมตังค์ดีหรือเปล่าเห็นป้าศรีมาทักผมแบบนี้เนี่ยผมคิดหนักเลยนะครับแล้วถ้าเป็นทุกคนล่ะครับจะให้ตังค์ลูกชายป้าศรียืมไหม
เฮ้ยมาได้ไงเนี่ยพี่เสือมานี่มานี่เร็วๆเข้า แม่พี่มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มาเมื่อกี้นี่เอง
เนี่ยตาไปเซเว่นซื้อของมาเยอะเลยอ่ะโดนแม่ดุแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จัดการให้เองแม่ครับพอน้องตารู้ว่าแม่จะมาเนี่ยน้องตาก็เลยซื้อ
อะไรสิ้นเปลือง ใช้เงินน่ะไม่ประหยัดเอาซะเลยเนี่ย
แม่คะแต่เนี่ยคือสบู่กับเซรั่มวิซีของ Royal Beauty นะคะตาเคยได้ยินแม่บ่นว่าหน้าหมองหน้าโทรมไม่สดใสคู่นี้ตาใช้ประจำเลยค่ะสบู่วิซีเนี่ยฟองนุ่มเหมือนวิปโฟมเลยนะคะจะทำความสะอาดได้ล้ำลึกพร้อมบำรุงแล้วก็ตามด้วยเซรั่มวิซีเนี่ยเร่งผิวใสลาผิวคล้ำวิซีเข้มข้นถึง6 เท่าและยังมีคอลลาเจนด้วยช่วยให้ผิวตึงกระชับริ้วรอยก็ตื้นขึ้นรูขุมขนก็เล็กลงด้วยนะคะตาใช้มานานเห็นผลดีมากเลยอยากให้แม่ใช้ด้วยอะค่ะ
แหมลูกสะใภ้ของแม่เนี่ยช่างรู้ใจจริงๆเลย
แบบนี้เปลืองไหมครับแม่
เรื่องสวยเรื่องงามเนี่ยไม่ใช่เรื่องสิ้นเปลืองเลยเป็นเรื่องจำเป็นเนอะเรื่องเนี้ยผัวก็ห้ามไม่ได้แม่ก็ไม่ยอมเหมือนกัน
อ้าวซะงั้น
แล้วเนี่ยซื้อที่ไหนละลูก
ที่เซเว่นใกล้บ้านนี่เองค่ะแม่ราคาก็น่ารักเป็นผู้หญิงอะอย่าอยู่สวยทุกคนเห็นด้วยไหมคะ
แม่เห็นด้วย